Yeah, um, whatever you do, just keep the guard up. Keep you want what you lose, I give them hard luck. Starstruck when we step inside the building. Hands up to the ceiling till we leave the stage in sawdust. Yeah, they at the wrong place, wrong at the wrong time.
สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เก้า ที เอส นะครับ วันนี้ก็มี MINI John Cooper Work จี พี สาม มาอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งรถ MINI John Cooper Work จี พี สาม คันนี้ก็จะเป็นคนละคันกับคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับ คันนี้ Serial Number หนึ่งเก้าศูนย์หก นั่นเองนะครับผม มาติดตั้งตัวโช้ค H-Drive Euro Spec นั่นเองนะครับ ตรงรุ่นสำหรับ MINI จี พี สาม นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า MINI จี พี สาม นะครับ ก็ออกแบบมาให้คล้ายๆเหมือน feeling ของ Go Kart นั่นเองนะครับ Go Kart เนี่ยทุกคนน่าจะเคยขับกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งไปหน่อยนะครับ แล้วก็กระด้างอาจจะไม่ตอบโจทย์เหมือนท้องถนนบ้านเรานะครับ ที่ค่อนข้างที่จะมีหลุมมีทางที่ไม่เรียบมากนะครับ ก็ feeling ก็จะแบบว่าไม่ตอบโจทย์ในตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ MINI จี พี สาม นะครับ ติดตั้งโช้ค H-Drive Euro Spec นั่นเองนะครับ ที่ได้รับการ develop มาแล้วนะครับ ซึ่ง feeling เนี่ยจะตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวโช้ค H-Drive Euro Spec นะครับที่ติดตั้งใน MINI จี พี สาม ในวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่า MINI จี พี สาม เนี่ยติดตั้งโช้ค H-Drive Euro Spec เนี่ยไปค่อนข้างมากเลยนะครับ หลายคันแล้วนะครับ เราจะเห็นได้จากคลิปก่อนๆนะครับอ่ะมาดูกันครับผม ตัวโช้ค MINI จี พี สาม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ สอง แล้วนะครับ ก็ถูกพัฒนานะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ลดความกระด้างเพิ่มความนุ่มนวลนะครับ คุณจะรักมินิมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นเนี่ยคุณก็จะมีความสุขกับการขับขี่นะครับ และถนนเมืองไทยเนี่ยใครๆก็รู้นะครับ ค่อนข้างที่จะขรุขระนะครับ และยิ่งบางที่นะครับทำทางเนี่ยรับรองว่าโช้คเดิมเนี่ยของท่านเนี่ยจะแข็งรู้สึกว่าไส้ของท่านเนี่ยจะทะลุออกมาเลยนะครับผม แต่สำหรับ MINI จี พี สาม นะครับ ติดตั้งตัวโช้ค H-Drive Euro Spec ตัวนี้นะครับเวอร์ชันสองเนี่ยของท่านเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ารักมากยิ่งขึ้นนะครับ ลดความกระด้างเพิ่มความนุ่มนวล เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันครับ
Knuckle up, you gotta knuckle up, yeah. Whatever you do, don't let your guard down. Nah. So knuckle up, you gotta knuckle up. Uh, whatever you do, don't let your guard down. Yeah. So knuckle up, you gotta knuckle up. Uh, whatever you do, don't let your guard down. Yeah. So knuckle up, knuckle up. Yo, I'm not an underdog, nah, not the undercard. Nope, I'm the main event. Uh-huh. Stay uninvolved. If you're not ready, man, yo, they're not heavy.
ตอนนี้นะครับตัวโช้ค H-Drive ก็ติดตั้งเข้าไปที่ตัวรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าตัวโช้คยูโรเนี่ยก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ อยากได้แบบว่าเตี้ยนะครับ ซุ้มเนี่ยอมไปที่ล้อก็สามารถทำได้ จะปรับสูงนะครับให้กับเท่าของเดิมก็สามารถทำได้นะครับ และก็ตัวนี้นะครับตัวยูโรเนี่ยสามารถปรับได้ สามสิบ ระดับนะครับ แต่ละระดับเนี่ยคุณสามารถปรับได้อย่างรู้สึกอย่างแน่นอนนะครับ อยากได้ขับแบบนุ่มนวลนะครับ ก็ปรับไปที่ soft นะครับ อยากได้มีความหนึบนะครับ racing หน่อยก็ปรับไปที่ hard นะครับผมก็จะมีความ ขับขี่ที่รู้สึกหนึบขึ้นนะครับ เกาะถนนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวโช้ค Euro Spec นี้นะครับ รับประกันให้ สอง ปีนะครับ แต่ว่าต้องลงทะเบียนนะครับผมย้ำนะครับ ลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ รับประกันให้ สอง ปีครับผม ไม่ว่าคุณจะขับไปที่ไหนมานะครับ คุณไม่ได้ลงทะเบียนรับประกันเนี่ย คุณก็อดนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมภาพตอนติดตั้งเสร็จกันดีกว่า
I'm not an underdog, nah, not the undercard. No, I'm the main event. Uh-huh. Stay uninvolved. If you're not ready, man, yo, they're not heavy. Nah. My footwork got the rhythm like.
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ MINI จี พี สาม คันนี้นะครับ ติดตั้งตัวโช้ค H-Drive Euro Spec นะครับเวอร์ชันใหม่ก็ลูกค้าเนี่ยอยากได้ส่วนสูงที่มาตรฐานนะครับใช้งานได้ทุกวันนะครับผมตัวโช้ค H-Drive นะครับ Euro Spec เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันที่พัฒนานะครับที่ตอบโจทย์กับการใช้งานมากขึ้นนะครับไม่เพียงแต่ยูโรนะครับตัว S-Spec เหมือนกันเราก็มีการพัฒนานะครับเพื่อตอบโจทย์กับการใช้งานบ้านเรานะครับถนนบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่เรียบนะครับหลายคนก็คงจะรู้ดีนะครับเราจะเห็นได้ว่าหลาย ๆ รุ่นนะครับของตัวรถเนี่ยหลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยก็มีการพัฒนา gen นะครับมีพัฒนาช่วงล่างให้ตอบโจทย์กับบ้านเรานะครับตัวโช้คของ H-Drive เราก็มีการพัฒนาตามเหมือนกันนะครับผมเพื่อตอบโจทย์กับการใช้งานได้ดียิ่งขึ้น เพื่อ feeling ของลูกค้าที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือว่าติดต่อ inbox นะครับ ที เอส Motorsport นะครับก็ทักกันเข้ามาได้ครับยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I'm not an underdog, nah, not the undercard. No, I'm the main event. Uh-huh. Stay uninvolved. If you're not ready, man, yo, they're not heavy. Nah. My footwork got the rhythm like rock steady. Yeah. It's like a frenzy. We after pole position. And no jealousy when after competition. And you know.